อ้าว สวัสดีนะครับ คลิปนี้ก็ต่อมาจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ เสียงที่ได้ยินก็คือเสียงจากเจ้าไมค์นี้โดยตรงเลยนะครับ เสียบเข้าโน้ตบุ๊กโดยตรงโดยที่ไม่ได้ผ่านเจ้าซาวด์การ์ด USB นะครับ เสียงที่ได้มันก็จะ เบาๆแห้งๆนะครับ เสียงมันจะยังไงอะมันเบาแล้ว เวลาถ้าเราพูดไกลๆอย่างนี้นะครับผมจะถอยมาพูดไกลๆ ฮัลโหล ฮัลโหล เอส ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าว ตอนนี้ก็มาพูดใกล้ๆสักคืบหนึ่งแล้วนะครับ ผมว่าเสียงมันจะเบานะครับ เลยเราต้องมีอุปกรณ์เสริมก็คือเจ้าซาวด์การ์ด USB นะครับ เราก็ไปฟังกันเลยครับ
อ้าวนะครับ เสียงขณะนี้ก็คือเสียงจากเจ้า ซาวด์การ์ด USB นะครับ ผมว่ามันค่อนข้างที่จะเห็น ความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ก็ ยังไงเอ่ย ก็ ผมก็ แนะนำนะครับ ถ้าจะซื้อไมค์ก็ขอให้ ซื้อ เจ้านี้มาด้วยนะครับ สำหรับถ้าซื้อแบบประเภทเดียวกันกับผม หรือว่าซื้อเจ้า bm800 หรือไมค์อะไรต่างๆที่มัน ลักษณะคล้ายๆกันนี่แหละครับ ผมก็ทดสอบมาว่ามันก็ดีนะครับ ส่วน ราคาก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับ ราคาก็ ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ สั่งซื้อจาก Lazada นะครับ คือว่า บอกเลยนะครับ ตอนที่ผมอัดเนี่ยนะครับ ห้องผมไม่ได้ปิด คือว่า ประตูหน้าต่างเนี่ยเปิดเลยนะครับ ข้างนอกก็มีเสียงนกเสียงกาเสียงอะไรเสียงรถนะครับ มีเสียงรถวิ่งตลอดเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ถ้าใครชอบก็ช่วยติดตามผมด้วยนะครับ กด Subscribe